สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เข้ามาในช่วงที่ชีวิตดิ่งสุดๆ ชาคริตแย้มนาม เปิดใจสาเหตุเลือกแอนเป็นคู่ชีวิต รับเข้ามาในช่วงมีปัญหา ชาคริตแย้มนาม ควงแอนภัณฑิลาภรรยาสุดที่รัก เปิดใจสาเหตุเลือกผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ชีวิต รับเข้ามาในวันที่ชีวิตมีปัญหาสุดๆ เรียกว่าออกมาเปิดหมดเปลือกสำหรับชาคริตแย้มนาม ที่ล่าสุด ควงภรรยาสุดที่รัก แอนภัทธิลาและน้องโพลูกชาย ถึงจุดเริ่มต้นของความรักในช่วงเวลาที่ลำบากที่สุด มีสาวแอนอยู่เคียงข้างไม่ห่าง จนซื้อใจหนุ่มชาคริตได้ โดยชาคริตเล่าว่า ตอนนั้นผมทำงานหนักมาก เพราะแม่เป็นสโตรกแบบหนัก ติดเตียงค่ารักษาดูแล ที่จะยื้อเขาเอาไว้ก็ค่อนข้างสูง เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง มันทำให้เราเห็นว่ามันคือสิ่งที่เราไม่ได้เตรียมไว้ และไม่คิดว่าจะต้องมาทดแทนบุญคุณแม่แบบนี้เลย แต่ในเมื่อมันมาอย่างนี้ก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุด ค่ารักษาแม่ครั้งแรกก็หมดไป เจ็ด ล้าน และแม่อยู่ต่ออีก สี่ ปี การทำงานของผมเท่านั้นที่จะหาเงินได้ เพื่อจะมาดูแลคุณแม่ จนกว่าท่านจะหมดอายุขัยของเขา ต่อให้มีเงินเก็บก็ไม่พอ แอนก็เป็นตัวแทนผมเข้ามาดูแลแม่ ให้ตอนที่ผมไม่สามารถไปได้ เราเจอกันในช่วง hardcore เขาเข้ามาในช่วงที่ผมน่าจะดิ่งที่สุดแล้ว ในเรื่องของอารมณ์ เพราะเราต้อง strong ไปด้วยกัน เลยทำให้ผมได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง และวางแผนอะไรหลายๆอย่าง ให้มั่นคง ส่วนทำไมถึงหยุดที่แอนนั้น ด้วยธรรมชาติ คือผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ เป็นคนเรียบง่ายมากนะ จริงๆ ไม่ค่อยเรื่องมาก เราใช้ชีวิตแสงสีมาเยอะ แล้วติดเพื่อน แต่พอผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว แต่ตัวผมเป็นคนที่ทำงานเสร็จกลับบ้าน มีกิจกรรมทำที่บ้าน เป็นคนที่ใช้บ้านคุ้มมาก พอมาเจอเขาเป็นชีวิตที่เรียบง่าย แล้วมาเจอกัน แล้วมาตอบโจทย์ของตัวเรา แล้วเขาก็อยู่จันทบุรี มันเป็นความสุขที่เราได้อยู่กับธรรมชาติ พอมีลูกยิ่งตอบโจทย์เราได้ สร้างอาณาจักรของเรา และอยู่ต่อไปได้ โดยที่ลูกไม่อดตาย มันก็พอเพียง โตขึ้น เขาจะทำอะไร ไปสานต่ออะไรก็เรื่องของเขา มันไม่มีใครมาเอาไปจากเขาได้แล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ